วันนี้ใส่ทอสไปด้วยนะครับเนี่ย แข็งเลย <laughs> ขอเสียงกีตาร์ที่มอนิเตอร์ ตัวนี้หน่อยครับ เจ้าเอขอเสียงกีตาร์ที่มอนิเตอร์ตัวนี้หน่อย เสียงกีตาร์ครับ เสียงกีตาร์ตัวเนี้ยที่มอนิเตอร์ตัวเนี้ยครับ เสียงเบสด้วยครับ นี่ครับเพลงแรกเป็นเพลงที่เราใช้ประกวดนะครับผม I Wanna Quit ครับ Water cloud, look up to the sky. In few hours, oh, I have to die. Remember why when my mom cried, send me out a fire, and we say goodbye. Lord Jesus, come and with me home. I'm so scared to be left alone, but before you take me away. Yeah, man, come on, you lighter. Yeah, first one gonna wanna quit. Well, listen to me for brought me there. Keep singing, let took the come to father. But I feel my heart's a puppy. I wanna quit. I wanna quit. Wow! I wanna quit. I told myself some life is about God. Up to high life, left to home. Living continue to come to father. But I feel my heart's a puppy. I wanna quit. I wanna quit. Wow! I wanna quit. I so anywhere when we were tonight, that's a lot of not cool. It's one here in the light should now home and but wow, I wanna quit, I wanna quit. My tongue, and what I want, that no let what one will go. See my mama, I like you, okay, okay, what do you have to get? I wanna quit, I wanna quit, I wanna quit. One night you walk on, but they come to go hard, like you to be now slow to down. Today to quit, too young to die while singing this song, it's on America. Don't cry, don't cry, don't cry. I'm gonna die, I'm gonna die. I'm gonna die. ครับผมเพลงต่อไปนะฮะเป็นเพลงที่เรานำมา cover ใหม่นะครับผม เป็นเพลงของพี่โป่งหินเหล็กไฟนะฮะ กับคำที่เธอบอก กับคำที่เธอหลอก มันแยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน ก็ใครก็เตือนอยู่ ว่าดูเธอให้แน่ใจ แต่หูกับตามันลายจนไม่รู้ตัว เธอใช้แค่เพียงคำพูดไม่กี่คำ จะทำให้คนใจง่ายต้องไป ใจ ลงก็เธอแล้วทำยังไงได้ จะถอนตัวตัดใจ มันไม่ยอมหาย ลงก็เธอแล้วเขาจะดึงยอม เธอทุกอย่าง ก็ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย แม้จะเคยเจ็บ และแม้ เคยผ่าน ก็ใจว่าอาจจะได้เข้าใจ ก็เธอยังยืนยัน ยังมองเธอในแง่ร้าย เธอนั้นไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว เธอใช้แค่เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายทำได้ใจ ลงกลเธอแล้วทำไม่ได้ จะโดนตัวตัดใจ มันไม่ยอมห่าง มันลงกลเธอแล้วก็จะต้องยอมเธอ ทุกอย่าง ลองดูอีกสักที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย อิสรินเฟื่องแก้วครับผม เธอใช้แค่เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายก็ตายใจ ลงกันเธอแล้วทำไงได้ จะโดนตัวตัดใจ มันไม่ยอมห่าง ลงกันเธอแล้วคงจะต้องยอมเธอทุกอย่าง ก็ลองดูอีกสักที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย ขอบคุณมากครับผมนะ ครับครับ
อ๋อ จบแล้วฮะ โอ้โห มา cover นะครับเป็นแนวบลู สุดยอดจริงครับภูมิครับบ้านครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ